สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับผมเบสวัดดวงเฮ้ยไม่ใช่เบสวัดดวงอะเบส AU นะครับวันนี้ผมจะมา test clan clan ไก่ๆครับคือผมจะมา test clan ไก่ๆครับดูครับโอ้ อันนี้ก็คือไอตัว test clan เขาแล้วครับโอ้ใครหัว clan เนี่ยหัว clan น่าจะหล่อโอเคครับอันนี้ก็ น่าจะหัว clan เขาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเออแค่นี้เขา test ยังไงเหรอครับเขาอัดตัวหรือว่าอัดหัวเหรอครับ
อ่า test ประมาณว่า อ่า แบบเล่นแบบเล่นแบบเชิงตรงเชิงตึงอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อแบบเชิญนักแข่งอะไรประมาณนี้เหรอครับแบบว่าแบบแบบอัดตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เอาแล้วถ้าเกิดผม test ไม่ผ่านล่ะครับไอ test ใหม่ได้ไหม
ถ้าเจไม่ผ่านก็ใส่หัวไปซะ
โอ้โห
แค่นั้นเลย
เออแล้วว่าผมต้อง test ผ่านใช่ไหมเนี่ยโอเคครับอันนี้คือกดได้เลยไหมครับเนี่ยอันนี้กดได้เลยไหมครับ
เอ่อกดได้เลยครับกดเลยครับ
โอเคครับวันนี้ก็จะมาตบ ตบ clan AU ครับเออเออได้ข่าวว่าตึงได้ข่าวว่า god อย่างนี้เหรอเดี๋ยวผมจะมาตบให้ดูครับเดี๋ยวผมจะ ไม่รู้ว่าผมจะผ่านไหมนะแต่ยังไงก็ต้องผ่านนะครับ
ขอขอแบบโดนระวังโดนผู้หญิงตบละกัน
ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เอาแต่ว่าอันนี้ผู้หญิงเหรอครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาตึงนะ ใช่ครับใช่ครับเขาเขาตึงมากเลยนะ
เอ้ย
ก่อน
ผู้หญิงเป็นตัวที่เขียนเอ้า เอ้าผมตั้งอะไรเนี่ยฮัลโหล
อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไร
พี่ปรับปุ่มผิดฮัลโหลออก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 
โอ้
ลืมปรับปุ่ม ฮัลโหลครับผมลืมปรับปุ่มครับคือออกออกครับออกออกออก โอเคครับอันนี้ก็มาเริ่มใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมลืมปรับปุ่มครับ ท้อเลยเมื่อกี้ผมลืมปรับปุ่มครับ ตัวตึงมาแล้วฮัลโหล
ยิงแบบยิงน้องเขาแบบสี่ห้าหกห้าหกหัวละกัน
เออคือได้อยู่แล้วครับผม
แบบยิงยิงให้ได้แบบห้าคิวให้ได้แบบห้าหกห้าหกห้าหกคิวอ่ะ
ได้ครับผมเฮ้ยเขาอยู่ไหนวะ
เขาอยู่ในแมวครับผม
ดูเชิงผมไว้ก่อนครับ คือผมก็ไม่อยากรัง รังแกผู้หญิงอะครับเออ คือผมไม่อยากรังแกผู้หญิงอะครับ
โอ้ ฟุกครับฟุก
อืม
ไม่ครับไม่ครับฟุกครับฟุกครับ
ตาย ฟุกอะไรครับ
ครับฟุกครับ
เมื่อกี้
เมื่อกี้มันฟุกครับ
เมื่อกี้ขนาดหลับตาครับเออก็คือแบบ
โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้น้องผู้หญิงเขาใช้ขนตาเล่นครับ
อะไรครับเนี่ย โอ้โหขนตาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
อุ๊ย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 
ครับผม อ่าน่าจะตายน่าจะตายน่ะ
แคนอะไรวะเนี่ยเทสอัดตัว เวอร์เกิน
เอ้า แต่เชิงนักแข่งก็ต้องเล่นแบบตัวอยู่แล้วป่ะครับ
ปังปัง เอ้ยเอ้า
เป็นไงครับยิงหัวเป็นยิงหัวครับเป็นไงเป็นไงน้องเขาอ่ะโหดปะล่ะ
อะไรครับเนี่ยไม่ไหวเลย
อ่าเป็นไงอ่ะโดนผู้หญิงยิงหัวอ่ะ
ไม่ครับเมื่อกี้แค่อ่อนให้ครับโอ้
โอ้เมื่อกี้แบบเมื่อกี้น้องเขาใช้แค่นิ้วก้อยเล่นนะครับเมื่อกี้น้องเขาอะ
เดี๋ยวก้อยเลยเหรอ ได้ครับ
ใช่ครับแบบนิ้วนิ้วก้อยทั้งสองนิ้วอ่ะเขาใช้แค่นี้เอง
คือผมหลับตาเล่นนะเมื่อกี้ เออ
โอ้โหหลับตาเล่นหลับตาเล่นแบบเออ สุดยอดเกินไปแบบเปิดตาพอครับ
<laughs> เปิดก็ได้ครับ เอ้ย
แบบเปิด
ผมเปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวแบบ
เปิดนี่
คือผมเปิดไม่ได้ครับเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวมันตึงเกินอย่างเงี้ยคือแบบเออเดี๋ยวน้องเขาจะเล่นไม่
ทำไมครับทำไมครับ โอ้ย
ไม่ออกครับ
ยิงน้องเขาได้สักหกหัวไหม แบบหกหัวหกตัวอะไรเนี่ยยิงเขาได้ไหม น้องเขาตึงมากเลยนะ โอ้เล่นจ่อยวออ่ะเล่นจ่อยวออ่ะเล่นจ่อยวอไม่อย่างนี้ไม่ได้
ดูไว้ด้วยครับ
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ครับ
ตาย อืม
แบบมันจ่อยวอครับมันจ่อยวอเล่นไม่ได้ครับ
ก็เอาเอาก็เชิงนักแข่งไม่ใช่เหรอครับเออคือนักแข่งเขาเล่นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เชิญได้แข่งแต่ว่าแต่ว่าให้เขาพันยาบ้างครับแบบต้องให้ให้เขาพันยาบ้าง
โอ้แคนอะไรอยู่เนี่ยฮัลโหลครับหัวแคนเออไอแคนนี้เขาต้องแบบว่ายิงไปกี่หัวครับ
อ่าไม่ไม่ต้องนับหัวครับแบบเป็นชนะก็พออ่ะ
อ๋อคือผมชนะอยู่แล้วไงเออ
โอ้โหจะชนะได้หรือเปล่า สเต็ปคุณก็ไม่เท่าไหร่นี่สเต็ปคุณแบบก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ตายหนึ่งตัวก็แบบเชยแล้วอ่ะ
โอ้อัดตัวครับอัดตัวผม
เออดูตั้งไอวอลครับ
อัดตัวผม
เนี่ยดูตั้งไอวอลไม่ไหวเลยอ่ะ เขาเขาเล่นอัดตัวอันครับ
เชิงนักแข่งครับธรรมดา
นักนักแข่งอ่ะนักแข่งเขาเล่นอัดตัวอันครับ คอยยิงเขา
อ่อนให้ครับเมื่อกี้อ่อนให้
น่ะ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 โดนสาวยิงตายน่ะ
อุ้ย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  โอ้อะ
น่ะ ตายตาย ไอ้ครับตายนะครับเมื่อกี้ โอ้คุณแบบสเต็ปไม่พลาดเลยนะเนี่ยโอ้โหสเต็ปอย่างตั้งไอวอลยังไม่ได้เลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย เออได้ครับผมเดี๋ยว
เอ้า
ผมเอาจริงแล้วตอนนี้ผมเอาจริงแล้วผมบอกเลย
หาได้ครับแบบให้ให้เอาจริงแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ได้ครับ
เอาจริงแบบสุดขีดเลยอ่ะ
เออก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะแคทเนี้ยอืม ไก่ไก่
โอ้โหก็ตึงกว่าคุณนะตึงกว่าคุณนะ
ไก่ไก่อะครับ ใช่เหรอ ได้เลย
อันนี้อันนี้มันแค่ลูกนี่มันแค่ลูกกระจอกไอ้เสียครับ
ผมยิงหัวให้ดูครับ
หัวแคนแบบไม่อยากลงมืออ่ะไม่อยากลงมือ
<laughs> อยากหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนนะครับน้องๆ ถ้าเกิด
เอามาถอดครับมาถอดมาถอด
ถ้าเกิดใครอยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนก็เม้นมาแล้วครับ
มาถอดมาถอด
<laughs> เอาว่าแต่เขาอยู่ไหนนะโอ้เขาเล่นเป็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
เขาเขาอยู่ในแมปครับเขาอยู่ในแมปเขาเล่นเชิงตึงอยู่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวแตกนะครับระวัง ระวังหัวแตกครับ
ฟุกครับไม่ครับไม่ครับฟุกครับแบบ คุณแบบ ตั้งไอ้วอลแบบไม่ได้
หัวแตก ตายเห็นไหม
ไม่ครับไม่ครับเมื่อกี้มันฟุกครับเมื่อกี้มันฟุก ไม่นับลูกฟุกครับ
ฟุก ฟุกอะไรครับเมื่อกี้คือแบบหัวเต็มๆนะครับเออคือไม่มีตัวเลยนะครับ
ไม่ครับไม่ ไม่ครับฟุกครับ ยอมรับบ้างครับ
โอ้อะไรครับเนี่ยหัวแคนอะไรของของหัวแคนครับไม่ไหวเลย หนุ่มอดจริงแล้ว ชักจะมากเกินไปแล้วผู้หญิงคนเนี้ย
โอ้คุณตั้งไอ้วอล สเต็ปคุณตั้งไอ้วอลยังไม่ผ่านเลย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้คุณตั้งไอ้วอลยังไม่ผ่านเลยตั้งไอ้วอลยังไม่ติดเลยอ่ะ
อือหือ
เอาตายน่ะตายน่ะ โอ้
เออ
ตายตาย นะครับ
ตายได้ไงครับเนี่ยอุตส่าห์จริงจังและ
คุณคุณเล่นได้แค่นี้อะครับคุณได้แค่เล่นแค่ได้แค่นี้เหรอถามจริง
เออ ไม่ไหวเลยครับ
คุณเล่นได้แค่นี้เหรอ
มาครับบอกเลยว่าผมจริงจังแล้ว อืมหัวนะเมื่อกี้หัวนะ
โอ้ แบบ มันโดนหัวแค่นั้นครับแต่ไม่ตายนะผมบอกเลย
อุ้ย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 
โอ้โหจะตายน่ะจะตายน่ะจะตายน่ะ เล่นได้แค่นี้หรอไม่ได้ดูอ่ะ
เขียนผมอะ เขียนผมอะครับ
โอ้โหเล่นได้แค่นี้ไปฝึกมาใหม่ไป
ไม่ครับคือผมต้องเข้าให้ได้ครับคือคือมันเป็นแค่ในฝันผมอะครับคือผมอยากเข้าอะเออทำไมหรอ
โอ้ โอ้โหเล่นโอ้เล่น โอ้เล่นแบบคุณไม่ตั้งไอวอลอ่ะ คุณเล่นแบบไม่ตั้งไอวอลไม่ได้ครับถ้าจะเข้าแคนแบบ
ตาย
AU อะไรเงี้ยมันไม่ได้
ทำไมเหรอครับทำไมเหรอครับ
ถูกไหม คุณแบบคุณเล่นไม่ตั้งไอวอลเลยอ่ะ
เอ้าไม่ตั้งคือมันจำเป็นต้องตั้งเหรอครับเออ
เอาจำเป็นมากครับผม สเต็ปมันต้องดีสเต็ปเชิงต้องหนา
เอาอันนี้ผมจะชนะแล้วเหรอสี่สามแล้วเหรอโอ้ย จะจะได้เข้าแคน AU แล้วครับน้อง
โอ้โห ก็แบบ
ๆอืม
ไม่ไหวหรอกครับ
ก็พอดีว่าแบบตึงเกินอ่ะนะ
คนอย่างคุณเนี่ยครับไม่ไหวเนี่ยคุณจะแพ้สาวอ่ะโอเบสเอยูคุณจะแพ้สาวอย่างนี้ไม่ได้
ไม่แพ้ครับดู คุณดูไว้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณคุณคิดแบบเออแค่นี้ผ่านคุณยากไป
เอ้า หัวแตกแล้วเหรอ
ครับฟุกครับคุณสแนปครับไม่ครับสแนปครับ
สแนปอะไรครับเมื่อกี้ผมโดดออกมาจากไอวอลปุ๊บแล้วก็ยิงหัวปั้ง ตาย
ไม่ครับไม่ครับคุณสแนปคือคุณเล่นสแนปครับไม่ครับ ไม่อ้างครับ คุณอ่ะเล่นสแนป
มาลองสแนปมาลองสแนปสนึงสแนปเฉยเลยอะครับน้องๆคือไม่ไหวอะครับทุกคน
เข้าใจบ้าง
<laughs> โอ้
โอ้โหคุณคุณเล่นสแนปมากเกินไปอ่ะ
หัวแกนอะไรครับเนี่ย
นี่เหรอฝีมือที่จะเข้ามาเข้าแคน AU อ่ะ น่ะจะชนะสาวได้ไหม โอ้เล่นแนวโคโน่ยืนรออ่ะยืนรอยืนรอยืนรอ ยืนรออ่ะโอ้
อุ้ย ชิบหายแล้ว
ยืนรอว่ะแม่งไม่ไหวจริง แบบผมแบบดูคุณเล่นแบบโอ้โหไม่ยืนรอครับ ไม่ได้ คุณดู AU เนี่ยดูดูไว้ดูไว้ดูเขาเล่นไว้นะ คือแบบ ดูดูดูไว้ดูไว้ แหกขี้ตาดูซะ
อะไรครับเนี่ยคือการเล่นแบบไอ้ผมนี่คือมันจะผ่านไหมครับคือยืนคือยืนรอแบบเนี้ย
ไม่ไม่น่าผ่านนะผม แบบเล่นไก่เกินไปอ่ะ แบบไม่น่าผ่านสักนิดเลยครับผม
อะไรครับเนี่ย โอเคครับถ้าเกิดใครอยากเห็นผมหนึ่งหนึ่งกับหัวแคนนี้นะครับก็เออก็ทักมาเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ทักมาดิเอ้ยก็เม้นมาเลยนะครับ ดูไว้ครับคุณดูไว้
ใช่ครับ เนี่ยเนี่ยดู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 เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะเล่นโอ้โหเล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะคุณอ่ะ
อุ้ยจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะ
เล่นยืน เล่นเล่นยืนรอเขาเอ้ยจ่อยวอเขาด้วย
จะตายแล้วนะ
โอ้แบบไม่ไหวครับไม่ไหวเล่นไม่ได้เนี่ย จ่อยวอด้วย
อุ้ยหวั่นนั้นน่ะ อุ้ยมีคนหวั่นวะ ไม่ไหววะทุกคน
โอ้น้องเขาอ่อนให้เฉยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเออ อุ้ยเต้นรอ
เล่นยืนรอคุณ คุณคุณเล่นยืนรออ่ะ
อืมหัวแตกเออ
ไม่ไม่ครับคือคุณเล่นยืนรอมากเกินไปอะครับ ไม่ไม่ไม่อย่างนี้แบบคุณแบบ
ไอเบสมันตึงเกินนะครับอืม
โอ้
เมื่อกี้ขนาดผมยืนอยู่เฉยๆยังยิงผมไม่โดนเลยนะ
ได้แค่นี้เหรอครับคุณเบสคุณคุณยืนรอตีลงมาครับ
เอาเราน้องเขาไปไหนเลยเนี่ยโอ้เขาเล่นหนึ่งหนึ่งไม่เป็นหรอวะเออ อุ๊ย
เล่นได้แค่นี้จริงเหรอเบส
เริ่มจับปืนไม่ได้ครับ
โอ้คุณเบสคุณเล่นได้แค่นี้เหรอไปฝึกมาใหม่ไปโอ้ยิงก็ไม่โดนอ่ะ
เออ
โอ้ตายอีกแล้ว
ทำไมผมยิงเขาไม่โดนมาทุกคน
เออ
อะไรครับเนี่ย
คุณเขาก็อยู่ในแผนที่อ่ะ เอาเล่นระเบิดอ่ะไม่ไม่ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเล่นระเบิดอ่ะไม่ได้นะ ผมผมสละสิทธิ์คุณออกเลยนะ โอ้ตายระเบิดตัวเองโอ้สมเพศว่ะ โอ้ตายระเบิดตัวเอง
เออ ผมตายแล้วเปิดตัวเองได้ไงกับนี้
โอ้สมเพศว่ะโอ้
ไม่ไหวเลย
สม สมเพศว่ะเฮ้ย
โอเคครับไม่มีการเล่นระเบิดนะครับเออเกรียนเกินใครวะ
คุณแบบ
ตาสุดท้ายครับคือผมจะผ่านไม่ท้อนแหละ อุ๊ยอุ๊ย
ตอนนี้คือคุณที่แบบจะผ่านมีแค่ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับมีแค่เนี้ยที่คุณจะผ่าน
อุ๊ย
อ๋อ
เอ้า
ฟุกครับฟุกฟุกครับฟุกไม่ครับฟุกครับ
หัวแตก
คือ ผมแบบจะสรุปผลเลยนะ
ชนะแล้วครับน้องๆเออก็ผม
คือ
test ผ่านแล้วนะครับก็เออเออเออลองเอ้า
ไม่ครับไม่ผ่านครับไม่ผ่านไม่ผ่านครับ
เอ้า
คุณแบบ เรื่องลูกกระจอกเกินไปอ่ะยิงหัวแบบมีแต่ช็อตฟุกฟุกอ่ะ
เอ้า อะไรครับเนี่ยเอ้า
อัดตัวแล้วก็เจาะแล้วก็เจาะเจาะไอ้วอลเขาอ่ะไม่ไม่มีโอกาสให้เขาพันยา
คือผมคือผมยิงชนะแล้วนะครับเอ้าอะไรผมไม่ผ่านครับผมผิดตรงไหนฮัลโหล
แค่นั้นไม่แค่นั้นไม่ใช่ครับแค่นั้นไม่ใช่แค่แบบยังแบบยังไม่ผ่านนะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ ไม่ไหวเลยครับ
คือแบบ ก็อย่างที่ผมแบบพูดไว้ต้นเกมนะครับบอกว่า แบบถ้า test แล้วผ่านก็ไปไหนก็ไปเลยไปชิวๆ
โอ้
แบบเล่นได้แค่เนี้ยไปเลยชิวๆไป
แรงเกิน
เดี๋ยว
โอเคผมไปแล้ว
เล่นแบบลูกกระจอกเกินไป
เดี๋ยวสักวันผมจะ
เออไปไหนก็ไปเลยไป
สักวันผมจะมาตบแขนนี้ใหม่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เลยเออ
มาทอมาเลยมาให้สิบเบสอะให้สิบเบส
โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับคือผม test ไม่ผ่านนะทุกคนยังไงวะคือผมก็งงนะทำไมผม test ไม่ผ่านวะเออผมก็ยิงชนะแล้วอืมก็ช่างมันเถอะครับคือแค่นี้เขา test อัดตัวนะครับเออผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม คือถ้าเกิดใครอยากเข้า clan AU นะครับก็ทักเพจมาได้นะครับเพจ BEST AU นะครับครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคือวันนี้ผมผมต้องไปแล้วโอ้ไม่ไหววะ คือแบบ test ไม่ผ่านแล้วเออ ไม่ไหวแล้วเสียดายครับเสียใจอืมบ๊ายบายครับจุ๊บ ปิ้ว
想办法离开，没有理由的。
没有人可以去等待，不知不觉的放开，我们都没有那。